สบายดีพี่น้องบ่ทุกผู้ทุกคนเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย มื้อนี้ลงมาใส่บาตรอยู่วัด วันออกพรรษาลงมาใส่บาตรพี่น้อง สบายดีหมดทุกผู้ทุกคนทุกท่าน เอฟ ซี น้องอาเต้ เอฟ ซี ของไผก็ตามเนาะที่เข้ามารับชม สบายดีหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ แม่ย่าน้องอาเต้เฮ็ดข้าวเม่า
เอาเนาะ
ใส่บาตรออกพรรษา
อย่าลืมได้มือแรงเด้อ
แม่ใหญ่ทอง
ถ้ากันลงมาเวียนเทียนเด้อ เออ
ใส่บาตรออกพรรษา
ไผ ของไผ
เวียนเทียนมื้อแลงพี่น้อง
ของไผ จดแล้วจดเลยเลย ฮะ
เจ๊เจ้า
พี่น้องใส่บาตรเด้อ
ใส่ละเจ๊ดอง โอ้ ไอ้กบเฮาอยู่พุ่นพี่น้อง ใส่บาตรออกพรรษาเด้อ
สัพเพกเมจรูเปคิริคราตเต มินาเนสัพเพลัทเทตคาเมตารุวานะเขตวันทุมิเขตเตภมมาจายันตุเทวาสาลาอิลสเนชขะทานาคาสันติตาสันติเกยังมุนิวรตนังสัทโวเมสุยันตุ สัมมัสสานวากโลยัมผาทันตาสัมมัสสานวากโลยัมผาทันตาสัมมัสสานวากโลยัมผาทันตา ทั้งหลายขออาราธนาเชิญเทวดาฟ้าดินทั้งหลายผู้สิงสถิตอยู่บนน้ำและบนบกป่าเขาลำเนาไพรเทิงภูละหำห้วยผาใดผาด่างตลอดฮอดกรุงศรีอยุธยาขออัญเชิญลงมาทำบุญทำทานร่วมทำเทศนาดอกผู้ขาทั้งหลายด้วยเถิด นะโมตัสสะภะ จตุจตุมายังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายา
ยามิโตคายุ นี่นะ เอาไปเลยเลยได้ออกเด้อพออาจารย์บ่ทันไปให้ที่เก่า ออกไป สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัส ตุมาเตโตมัทราจานุปการะจามัทาปิตาจานะ ปินานังสงโยสันตุมหังคันโตนาวันตานาราปิจาภมามราชายุนทา สังฆราชาเทวตานะโมเวตามโนทัสสะมัสสะตา ปัสสะทัพเพชตาสุเขโหตุบุญญาณิปปะทาโยมหังสัจเจ เปปังเตปะคุมาสังเยนะปุญญาคัมเยนะยิมินามุตตะเสนะจักขุปะ เตเทวะทานุปทานังเสตานังสังฆาโยธรรมะ ภาระโตโนมังปัจจันโตสัพพะทาเนวานัสสะโตปะวิปเวเสตังสติปัญญาตังโยโส มาลาพันตุโนปัจจังจตุงสามิติโยสุเมติภาวะโรนะ ยัตถาตุหิปุญญา
สาธุ สาธุ
เจ้าไม่จองให้เพิ่นทรงเพิ่นเยินให้เนาะเออ และทำเงาไม้เงาตอกนั่น เออหดดอกไม้ดอกตอกนั่นแหละ นะ เอากับผมมีหยังให้บรรดาอ้ายน้องที่ลงมาทำบุญตักบาตรมื้อนี้มีอายุมั่นขวัญยืน
แล้วแล้ว
เออคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาทำมาค้าขึ้น
ถือว่าจบสิ้นพี่น้อง
สบายดี เอฟ ซี ทั้งหลาย
<laughs> สวัสดีพี่น้อง อันนี้ย่าตัน ย่าตัน
สบายดี
ใส่บาตรเข้าพรรษา
มาใส่บาตร
สบายดีพี่น้องวันศีลวันพระเด้อมื้อใช้บาตร ครู สบายดีพี่น้องมื้อนี้เข้าพรรษาออกพรรษา เข้าพรรษาหรือออกพรรษา
ออกออกพรรษา
เออออกพรรออกพรรษา
เออ ออกพรรษาแล้วพี่น้อง ใส่บาตรไอ้กบเพิ่นก็ลงมาใส่บาตรนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เอามากับไผเอา
พวกนี้นั่นสายกินสายหาอยู่เด้บาปก็เฮ็ดบุญก็เฮ็ด <laughs> ขอโทษขออภัย
มาดีกับไผนะมาอีกเด้อ สบายด
ใช้กล่องนะพี่
ี ค่าค่าคันน่ะนี่สบายดีเนาะมื้อนี้เป็นมื้อออกพรรษาเด้อพี่น้องอะไรกะ <laughs> เอาบุญเนาะให้ได้บุญได้กุศลหลายๆให้อยู่มันคนยืนเด้อเจร้อยคนงามเฮ็ดให้สมปรารถนาเนาะเนาะลุงกบให้ให้ให้ เอฟ ซี ทุกคนมีแต่ความสุขความสมหวังอ่าแต่นี้ต่อไปขอให้การงานราบรื่นเรียนไหลการเงินไหลเข้าเนาะทุกเช้าทุกแลงโอเคเนาะลุงกบแฟชั่นได้จักบาทแต่อันนี้ก็เด้อ
เอาถ่ายรูปดูบัตรเลย
ตอนนี้เจ๊ดอกเพิ่นกำลังจุดธูปจุดเทียนพี่น้องเอ้ยขอโชคขอลาภขอให้มีคู่ไว้เพิ่นว่าฮึสิเมื่อแล้วบ่ยายตาลจะสิเมื่อแล้วบ่สิขึ้นเมื่อแล้วบ่เอาเมื่อก่อนเมื่อก่อนแปะข้าวก่อนท่านได้แปะข้าวอันนี้ศิลวัตใหญ่เฮาพี่น้องเอ้ย
ศิลวัตน้อยศิลวัตน้อยวันศีลวันศีลพี่น้องมาเลย
วันศีลวันพระ เอ้ยครูพิมพ์เฮาเพิ่นไหว้พระ
สบายดี เอฟ ซี ลุงสุดเอ้ยหยิบมามาขอเข่านี่
กำลังฮื้อสาดคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง
บ่ได้แล้วเด้อน่ะน่ะเด้อน่ะยังอยู่น่ะเด้อบ่ได้แล้ว
แล้วก็ลืมสบายดีมื้อนี้มาใส่บาตรพี่น้อง
ได้ดอกมันบ่ได้คือเฮาแค่เขาเจ้าหมากเขาบ่
นางร้อยน้อยเอาข่อยลงเขตบ่
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่นัก
พ่อใหญ่เลาสิลงมากินข้าววัดคุมื้อคุมื้อ
เออคุมื้อ
โอ้ยเด้อบ่ได้แล้วเด้อจะได้เฮ็ดคำพอกคำแผนจะได้เฮ็ด
เบิ่งอีร้อยเบิ่ง
เฮ็ดได้เลขได้บัดนี้ได้ประตูคงได้ในน่ะได้
โอ้เอออีร้อย บ่ได้อันนี้เอกสิเอาให้ร้อยนี่นะ
จะเอามาได้เลขเด้อไม่เด้อลุงน้อยเด้อประตูคงนั่น
ร้อยมึงมันน่ะบ่
เขาจะเอาคงพระเจ้านั่น
มันน่ะบ่
กับที่มามุงอันนี้นี่นี่มุงตัวนี้นี่แล้วมันเป็นเรื่องชุด
ใส่บาตรพี่น้อง
สีส้มห้องแถวตัวนี้ที่เอาให้มันสำเร็จได้บาทนี้ได้
เราลงมากินข้าววัด
บ่ได้ถ่าแล้วบ่ถ่าได้
เราอยู่กับแม่ยายแสนน่ะเป็นน้องหรือเป็นเอื้อยเลา
สังกะสีเก่านี่นั่นน่ะมันขาดเลยเนี่ยที่เอาตัวไม้มาใส่
บ่ เอื้อยเนาะเราอยู่กับเอื้อยเลาสองคน
ผู้ไม่ยี่จ้อยนั่นเอาตัวไม้มาใส่
เราสิลงมาขอข้าววัดแล้วก็ขึ้นมาสู่กันกิน
มัน เออนั่นแหละจังหวะโลกหมดอะพี่
บางเทื่อเราก็ขึ้นยากขึ้นเมือฮอดบ้านเจ๊หอย
เพราะมันเท่ามันคือกันกับลังกันเด้ลังเอามุงมันบ่ทัดมันบ่พอ
เมื่อขอข้าว ขอแนวกินแล้วก็เราก็ลงมา
โอ้ยอยากกินข้าวไว้แท้
เขาเจ้าบ่มีลูกบ่มีหลาน
ชื่อไผก็อยากได้คือกันแล้วก็ว่าอยากได้ข้อยก็อยากได้ข้อยผู้ให้งานำก้นนำก่อนยังบ่ได้ผู้แพง
ลุงเตือนแล้วก็ย่างไปฮอดบ้านเจ๊หอยพู้นแหละ
ข้อยจะไปมุ่ง ข้อยจะไปมุ่งหันเพิ่น
โอ้ย เสียงแม่ใหญ่นี่ดังแรงแท้
โอ้ยบ่ได้ดอกข้อยบ่ได้บ่ได้บ่ได้คนจะว่าข้อย
โอ้ยบ่ไปเจ้าชื่อ
สังกะสีเพิ่นตายนี่ยังได้หาเอาตัวใหม่ๆ
แล้ว อันไม่นั่นชื่อมันไม่นั่น
ชื่ออันใหม่ๆได้รูปเจ้านั่งกินใส่เขานั่นแหละนั่นแหละค่อยว่าค่อยบ่ได้ให้
โอ้ยแม่ใหญ่คนสวยข่อยเด้อนี่
เฉพาะพ่อใหญ่มีเท่าได้ล่ะค่อยบ่ได้ให้ผู้ใดค่อยให้ค่อยบอกแล้วค่อยเอาน้ำปูแล้ว
นี่แม่ใหญ่คนงามข่อย อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่ใหญ่เด้อสุขภาพแข็งแรง
บัดย่างมานี่มันค่อยเอามือฉันวันนี้ออกภาษาลาพระเจ้าได้ออกพรรษาลาพระเจ้าเด้อคุณศีลคุณธรรมน้ำกุ้มน้ำเลื่อมเกาะบ่เห็นเข็นบ่พอ
เออ เออ
ไปบ่ค้ามาบ่ของได้มื้อนี้ได้มื้อสันวันดีได้มื้อนี้ได้ใส่บาตรหยาดน้ำเคาะบ่เห็นเข็นบ่ให้มี
หมอลำเรื่องเฮ็ดแล้ว ยิ้มแน่อีหนูไม่ใช่ยุ่ง
เงินแสนแล่นเข้าบ้านเงินล้านแล่นเข้ากระเป๋าเจ้าเด้อนางร้อยน้อยเอ้ยเออ
อีหนูนี่ยายยุ่ง ยิ้ม
ลายหมดทุกตนทุกคนนั่นแล้ว
โอ้ยงามเด้แม่สาวลงโอ้ยงามเด้แม่ยายลง
เออสาธุสุขภาพเข้มแข็งรับต้อนปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าพยาธิโรคข้าหายไปน้ำปีเก่าปีใหม่มาฮอแล้วเฮงเฮงรวยรวยเด้อเจ้าที่เจ้าทานเจ้าหอเจ้าห่วงคุณพระคุณเจ้าคุณครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระแก้วพระสงฆ์แก้วสอง
เออ โอ้ย เออ สี่ เจหนูยิ้ม
ส
ประการ
แล้
าธ
มีมนต์มาป
ุ
ว
กปักรักษาปกเกล้ามามัวเด้
ไม่ยายยิ้มแน่ไม่ยายมอมน่ะ
สาธุ
อสาธุ
สาธุสาธุเด้
ไม่ยายไม้มายิ้ม
อ
สาธุสาธุเออดีแล้ว
ใส่อันนี้ นั่งยิ้มพิน
เด้อพี่น้อง
นั่งยิ้มไหม
ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยดอก
เออเออดอกเบิดทุกตนทุกคนน่ะแล้ว
มาถ่ายเอาแม่ใหญ่เฮามีแต่คนงามแม่ใหญ่เฮาเด้อนี่
ทั้งผู้ชายทั้งแม่หญิง
แม่ใหญ่เจ้หอย
เฮ้ยเอ้ากันดังแม่มีเขานบ
บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวเบิ้งแม่เองว่ายิ้มแน่อยู่